ใครเคยไปวัดจุฬามณีแล้วเคยเจอเรื่องแปลกๆบ้างไหมคะ ซึ่งมันก็เป็นปกติอยู่แล้วกับการที่เราไปวัดแล้วเราก็ไปเสี่ยงเซียมซีหรืออะไรอย่างเงี้ยเนอะ คือครั้งแรกอะเลขอะมันลางๆออกมาว่ามันเหมือนกับแบบว่ามันเป็นเลข23 ทีนี้เราก็เลยไม่แน่ใจ เราก็เลยไปลองเอาอันใหม่มา แล้วก็มาเสี่ยงดูใหม่ ซึ่งมันก็ได้เลขเดิม ว่ามันเป็นเลข23 ซึ่งเราก็ตกใจแหละ ทีเนี้ยที่วัดอะค่ะ มันมีแค่20เลข ก็ อ้าว แล้วเราจะรู้ได้ไงอะว่าคำทำนายของเราคืออะไรใช่ไหมเราก็เห็นคนจุดธูปกันเยอะ คนจุดธูปขอหวยอะค่ะ แล้วก็จุดบ้าง ความแปลกที่สองก็คือว่าธูปมันแตกอะค่ะ ซึ่งมันแปลกหรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะ ไม่เคยเห็นว่ามันแบบ แตกแยกออกเป็นสองส่วนอย่างเงี้ย ทีนี้เดินไปเจอ CMC อันใหญ่ ก็เลยลอง เสี่ยงใหม่ ปรากฏว่า ได้เลข0ก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอะแล้วคือแบบเนี้ยมันคืออะไร เพราะว่าเลขศูนย์มันไม่มีอยู่แล้วอ้อแล้วก็ วันนี้หวยมันออกไปแล้วเนอะ ก็คือไม่ถูกอะนั่นแหละ ก็ใครที่ไปวัดจุฬามณีบ่อยๆ หรือว่าแบบ เคยเจอเรื่องราวแบบเนี้ยคอมเมนต์เป็นวิทยาทานให้เราหน่อยนะว่า ถ้าเจอในกรณีแบบเนี้ยมันคืออะไรอะไร